ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องพุดบ่าวภูไทคือเก่าเนาะ มื้อนี้มาลัดแลงพี่น้อง มาลัดแลงเบิ่งไก่ป่าพี่น้อง มาเบิ่งไก่ป่าล่งท่งนาพี่น้อง บ่าวพุดสิจอบ ลัดแลงเนาะ มาหากินตามธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดดอกนี่ ตอนนี้ประมาณ 4 โมง 5 โมงพี่น้อง ดีอากาศตะเว็นกำลังสิตกพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ เอ้า เดี๋ยวบ่าวพุดสิให้ไปเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา เสียงงัวเสียงควายเนาะพี่น้องเนาะ หลายพี่น้อง งัวควายหลาย ม่วนเป็นตาม่วน บ้านเฮาก็คือบ้านเฮาแหละพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน เห็นบ่ เห็นบ่ งัวควายกำลังลงท่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ 4-5 โมงแลงก็งัวควายลงท่ง นี่ เห็นบ่ โอ้ โคตรหลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวพุดสิซูมให้เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่ นี่ งัวควายครบชุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ท้องฟ้าก็แจ่มใสพี่น้อง ท้องฟ้าก็ นี่พี่น้อง บรรยากาศงัวควายเห็นบ่นี่ เห็น กำลังย่างมาเนาะ สิมาลัดแลงแถวนี้แหละพี่น้อง ลัดแลงเบิ่งไก่ปอกไก่ป่าเนาะ บางทีอาจสิมีหมานตัวเนาะ ตอนแลงเนาะ นี่ โอ้ งัวไล่เบิ่งประมาณ 50-60 โตพุ้นพี่น้อง เกือบ 100 เด้อพี่น้องเอ้ย เอ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนนั่นพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนหาลัดแลงไปหายิงลองเบิ่งพี่น้อง ไป ว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้ บ่าวพุดสิหมานบ่ Let's go ไปเลยพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวมาโอ้ลมกันอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้บ่าวพุดได้เลาะเบิ่งลัดแลงนั่นแหละ ลัดแลง ลัดเบิ่งเกาะเบิ่งไก่แหละ มันบ่เห็นจักโตพี่น้อง มันบ่เห็นจักโตก็เลยมานั่งชมวิวก่อนพี่น้อง นั่งชมวิวบรรยากาศนี่ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ คือว่าอากาศดีพี่น้อง ซ้อมเบิ่งเกาะเบิ่งไก่ลัดแลงนี่แหละ เดี๋ยวจักหน่อยยังสิ โอ้ ซ้อมขึ้นไปพุ่นอีก ซ้อมเบิ่งตอนมันนอนพี่น้อง เมื่อคืนนะครับก้านเอาพี่น้อง ตอนนี้บ่เห็นวี่แววบ่มีวี่แววแล้วพี่น้อง ก็เลยมาโอ้ลมนำพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะ ได้จั่งใดก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวภูไทแหน่เด้อ มาพี่น้องบรรยากาศนี่ ท่งหญ้าท่งนี้โอ้ สวยงามบรรยากาศ คักหลายพี่น้องเอ้ย โคมมาขนาดใดพี่น้องเอ้ย นี่ ว่าเห็นไก่ว่าสิเยิงเบิ่งไก่เลย แต่มันบ่เห็นเลย ค่ำๆจักหน่อยก็สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่เห็น เมื่อยแต่ลัดแลงก็บ่เห็นพี่น้อง ย่างอ้อมซ้ายอ้อมขวา มาดื่มน้ำ V แม่นหยังนะ V แม่นหยัง V PVS บ่ โรงงานน้ำดื่มสวรรค์นะครับ ว้าว ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆนี่แหละพี่น้อง บนยางขาวพี่น้อง ยางขาวบึ้มๆเลย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เจอแล้ว เห็นบ่เด้ๆๆๆๆๆเจอแล้วโอ้ กล้องมาพูดเอาบ่ได้ซูมสูงปานใดเด้อพี่น้องโอ้ โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่พี่น้อง บรรยากาศเด้อตอนนี้เด้อ ว่าสิก้านหนูก้านนั่นอยู่ดอกคันมัน มีเนาะอันนี้มันบ่มีมีหนูพี่น้อง มันบ่มีวี่แววเลย ก็เลยมานั่งเล่นนำพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะ ฉะนั้นค่ำก็สิได้ปิดคลิปมื้อแล้วตอนนี้ยังบ่ได้ปิดพี่น้อง ยังจะดำเนินการหาซอกลัดแลงเบิ่งไก่นอนก่อนพี่น้อง แล้วจึงค่อย ไปพี่น้อง เอ้า เดี๋ยว ไปเจอตอนต่อไปพี่น้อง ว่ามันสิมาหยังคันบ่มาหยังก็มีแต่มื้อละลาพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งไก่ก่อน Let's go ไป อันเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็แม่นค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ค่ำแล้วแต่ว่าบ่ได้หยังเลยเนาะ จอบเบิ่งไก่ป่าหรือว่านกอิหยังก็บ่ได้เลยพี่น้อง มันลมแรงก็เลยบ่ได้พี่น้อง บ่เห็นสัตว์พี่น้อง มันบ่ออกเลย ก็มื้อนี้ก็เอาพี่น้องมา เดี๋ยวบ่าวพุดสิมาจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้วพี่น้อง จะได้อำลาพาจาก สิได้เมือแล้วพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็มีสาระหรือบ่มีสาระก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปใหม่ๆ บ่าวพุดสิลงคลิปให้ทุกมื้อทุกวันเนาะ เพื่อบ่ขาดวรรคขาดตอนเนาะ คลิปนี้ก็ลัดแล่งไปหายิงไก่ปอกไก่ป่า ยิงนกยิงหนู แต่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันค่ำก่อน มาค่ำโพดพี่น้อง เอ้า จั่งใดจั่งใดก็ฝากกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพุดสิขอโตเมือก่อนพี่น้อง ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เอ้า จะได้กล่าวคำว่าสบายดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย